ค่ะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะเนาะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะแต่วันนี้แอดมั่นใจนะ แนวทุกแนวทางต้องมานะคะต้องมาแน่นอนนะคะต้องมาเนาะเออไม่มาได้ไงแอดเหยียบไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆคะแอดจะไม่ขอสรุปนะนะคะไม่ขอสรุปเนาะก็เราไปต่อเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะพยายามที่จะไม่ให้มันยาวมันก็ยังยาวเนาะ เพราะว่าแอดค่อนข้างพูดมากนะคะเพื่อนๆค่ะก็ขออภัยด้วยนะ อ่ะ สีลาวนะคะสีลาวในวันนี้นะคะเมื่อวานก็มีเข้านะคะมีเข้าหกสี่นะคะแล้วก็มีวิ่งลูดนะคะเข้าเนาะวันนี้ก็มีที่เด่นสองและเด่นสามนะคะไปนู่นแหละลาวสตาร์ใครจะเอาไปวิ่งลูดที่ไหนก็เอาไปได้นะคะในแนวลาวสตาร์และลายลาวสตาร์เนาะ นะคะตัวเจาะก็จะมีสองห้า สองเจ็ดนะคะสองหก สองเก้านะคะ สามห้าก็ขอให้มาขอให้ปังนะคะสามเจ็ด สามเก้านะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันกลับหัวให้ก่อนนะคะกลับหัวให้ด้วยนะคะ สองเก้าสองหกนะคะสองเก้าสองหกเนาะใครชอบ นะคะก็จับไปวิ่งไปรูดได้นะคะชอบตัวไหนจับไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ อ่ะสองห้านะคะตัวที่ชอบเนาะสองเจ็ด สามห้า สามเจ็ดนะคะทุกครั้งต้องไปกลับด้วยนะคะส่วนฮานอยนะคะฮานอยเมื่อวานนี้นะคะขออภัยเพื่อนค่ะเจาะไม่เข้านะคะ เจาะไม่เข้านะคะที่ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะนะคะ เนาะเฉียดไปเฉียดมาเฉียดซ้ายเฉียดขวาอยู่เพื่อนๆค่ะเมื่อวานนี้ก็ขออภัยวันนี้ต้องมาและปังนะคะต้องมาและปังแน่ๆนะคะ มาและปังแน่นอนนะคะก็ชอบค่อยตามเนาะเพื่อนๆค่ะนะคะตัวเลขมีเข้าและมีหลุดเนาะ วันนี้แอดก็ให้ที่อ่า ว่าจะเขียนสองห้านะมันไปที่สองเก้าเนาะเพื่อนๆค่ะอ่ะสองห้า สองเจ็ดนะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันในแอดกลับหัวให้นะคะ มีชุดสามตัวให้ด้วยนะคะแอดให้เอ้าจะเขียนห้า จะเขียนห้านะคะก็ไปสามก่อนซะงั้นนะคะอ่ะแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ ชุดสามตัวนะคะสามตัวก็จะมีสอง สามหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งสอง สองเจ็ด ห้าวันนี้เอาสามตัวไปสัก อ่าสามชุดนะคะสามตัวนะสามตัวนะคะอันนี้สามตัวเนาะที่ฮานอยนะคะ อ่ะส่วนตัวเน้นนะคะขออนุญาตกลับหัวให้เนาะสองหกนะคะสองเก้าสองหกเนาะ ใครชอบก็วิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งรูดได้เลยเนาะอ่าแอดชอบที่สองห้านะคะ สองเจ็ดเนาะ อ่าห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าสามสามห้าแล้วกันนะคะ ชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะชอบชุดไหนตามชุดนั้นเนาะไปกลับนะคะไปกลับ นะคะหกและเก้าตัวเดียวกันนะคะกลับหัวด้วยเนาะ กลับหัวด้วยนะคะอ่ะแคปหน้าจอนะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่แนวทางต่อไปเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะเพื่อนๆค่ะก็เกรงใจพี่ๆเพื่อนอยู่เหมือนกันเนาะบางท่านก็ดูให้จนจบคลิปเลยนะคะส่วนลาวสามัคคีวันนี้นะคะ ฟันธงเราลาวสามัคคีต้องมาลาวเราต้องมานะคะทุกลาวเลยขอให้มาขอให้ปังขอให้เข้าทุกแนวทางนะคะหกและเก้าตัวตัวเดียวกันเด้อเพื่อนๆค่ะเนาะอ่ะคู่แรกเก้าศูนย์นะคะ เก้าสอง เก้าสี่ตัวที่คิดว่าจะมาเดี๋ยวแอดกลับหัวให้นั่นแหละนะคะ สามศูนย์อุ้ยบัดเชยสามี <laughs> สามสอง สามสี่ฉันไปอัดคลิปก่อนนะบอกงี้ <laughs> เลี้ยงลูกไป <laughs> นะคะอ่ะเก้าศูนย์นะคะสาม สามคู่ไอ้หกศูนย์ จะเขียนหกศูนย์อ่ะ สามคู่นี้แหละนะคะที่แอดจะกลับหัวให้เนาะหกสองนะคะ หกสี่นะคะอ่ะส่วนตัวที่เน้นนะที่ตัวแอดชอบนะคะ เอ้าหยิบผิดปากกาแล้วเพื่อนค่ะนะคะสีน้ำเงินนะคะโอ้ย เนาะพี่น้องพี่น้องทองแมว นะคะอ่ะพี่น้องทองแมวนะคะอ่ะสามศูนย์ อ่ะสามสี่นะคะก็ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันนะคะ ส่วนนะคะสามัคคีวีนะคะสามัคคีวีเนาะเมื่อวานเราสามัคคีเราก็เข้านะคะที่เจ็ดสามนะคะเข้านะคะ เจ็ดสามนะคะสามัคคีเมื่อวานนี้เนาะนะวันนี้ขอให้ปังต่อนะคะขอให้ปังต่อเฮงต่อนะคะ วันนี้สามัคคีวีมีเด่นสามและเด่นเจ็ดนะคะสามและเจ็ดเนาะ อ่าลดคำพูดลงนิดนึงนะคะพูดมากไปนะคะคลิปยาว <laughs> เดี๋ยวพี่เพื่อนหมั่นไส้นะคะหมั่นไส้ หมั่นไส้แอดตุยจังพูดมากจังนะคะ <laughs> เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งโอ้ยให้พูดน้ำแหน่เนาะไม่มีใครพูดด้วยเลยนะ นะคะไม่มีใครพูดด้วยเลยเนาะไม่มีเพื่อนนะคะเพื่อนๆคะอยู่ที่ต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากเนาะไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ อ่ะไปกลับด้วยนะคะไปกลับ หกและเก้าตัวตัวเดียวกันพี่น้องหกและเก้าเด้อกลับหัวในเด้อพี่น้อง กลับหัวมาในเด้อ อ่ะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอเดี๋ยวเราไปที่ลาวกาชาดกันนะคะลาวกาชาดเฮงๆปังๆเด้อเมื่อวานนี้ก็กราบขอโทษขออภัยนะคะลาวกาชาดแต่วันนี้ฟันธงนะคะมาแน่นอนนะคะมาแน่นอนเนาะนะคะตามได้เลยเพื่อนๆค่ะตามได้เลยนะคะ ตามได้เลยอันนี้แอดใช้สูตร สูตรเก่าๆนั่นแหละนะคะก็มาลองดูนะคะว่าสูตรไหนมันค่อนข้างจะเข้าช่วงหลังๆนะคะเพราะว่าช่วงหลังๆนี้ ของเรามันค่อนข้างที่จะหลุดเยอะเลยนะคะหลุดบ่อยมากด้วยนะคะหลุดบ่อยเลยนะแอดก็เลยใช้สูตรสูตรเก่าที่เคยใช้นั่นแหละกลับมานะคะกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะย้อนหลังนะคะย้อนหลังห้างวดนะอันนี้งวดที่หกนะสำหรับสูตรเก่าที่แอดเคยใช้นะคะก็เข้ามาห้างวดแล้วนะอันนี้คืองวดที่หกจะทดลองในวันนี้นะคะ ชอบค่อยตามเพื่อนๆจ้าแต่แอดขอฟันธงนะคะมาแน่นอนเด้ออ่านนะฟันธงทุกวันเพื่อนค่ะอ่ะแปดเจ็ดนะคะถ้าเชื่อก็ตามได้เลยเนาะเพื่อนๆค่ะนะคะแปดหนึ่งแต่ขออนุญาตกันไว้ด้วยนะคะกันไว้ด้วยอ่ะ กันไว้ด้วยนะคะที่สองชุดด้วยกันนะคะก็จะมีสี่แปด นะคะแปดสามอ่าเดี๋ยวแอดเน้นให้ว่าคู่ไหนนะคะแอดชอบตัวประกบที่เลขเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขเก้า เก้ากับหกตัวตัวเดียวกันเด้อเพื่อนๆค่ะแล้วก็ชุดการไปที่สี่แปดนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตกลับหัวเป็นสี่หกนะคะ แล้วก็แปดหกเด้อเพื่อนๆค่ะนะคะชอบชุดไหนตามชุดนั้นแล้วกันนะคะก็อ่ะ นะคะแคปหน้าจอไปได้เลยนะคะใครที่นะคะรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเป็นกำลังใจให้แอดแอดก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเนาะนะคะแอดก็ไม่รู้แอดจะได้ทำต่อไหมใบภาษีมาเพื่อนๆค่ะเงิน YouTube ก็ได้นิดเดียวภาษีเก็บเรียกเก็บเงินย้อนหลังเพื่อนๆค่ะแอดยังไม่ได้อ่านเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็เลยเก็บไว้ก่อนอ่ะอุบไว้ก่อนมันบอกแจ้งภาษี tax มันว่าอย่างนี้เห็นแค่หน้าหน้าปกแอดก็แบบ อะไรเนาะวะเนาะจะมาเก็บตังค์กันหรือไงเออค่า YouTube ก็ได้นิดเดียวเพื่อนค่ะโอ้ยไม่รู้จะทำยังไงเนาะเก็บไว้ในคลังก่อนไม่ต้องอ่านมันหรอก <laughs> นะคะถ้าไม่เห็นแอดอีกทีนะโอ้ย ถ้าไม่เห็นแอดอีกทีก็ นะคะก็คงจะแบบเลิกทำไป <laughs> นะคะเพื่อนๆค่ะเนาะก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็รอถามเพื่อนๆกันอยู่ว่าได้รับจดหมายแจ้งเกี่ยวกับ tax มากันบ้างหรือเปล่านะคะแอดก็ต้องถามเพื่อนๆดูก่อนเนาะถ้าต้องจ่ายค่า tax ด้วยโอ้ยเลิกดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะเลิกดีกว่าแต่จะอาจจะให้ไปที่ไลน์นะคะถ้าเกิดว่าแอดไม่ได้ทำแล้วนะคะแอดก็จะให้ไปที่ไลน์ละกันเนาะก็ถ้าพี่เพื่อนๆนะคะเผื่อเผื่ออะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอเนาะพี่ๆเพื่อนก็ add ไลน์เข้ามานะคะตุ๋ยแปดแปด อุ้ยไม่ใช่สามสามหกหกนะคะโอ้เขียนผิด ไอ ดี ไลน์นะคะ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ เนาะ L I N E เนาะ ไอ ดี ไลน์ นะคะเพื่อนๆค่ะ T U Y นะคะสามสามหกหกเด้อเพื่อนๆค่ะแอดมาเนาะเผื่อยังไงนะคะเพราะว่าแอดได้ใบ tax มาแอดไม่รู้ว่าแอดต้องจ่ายค่า tax หรือเปล่านะคะก็เลย ไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าได้จ่ายค่า tax แอดก็คงต้องเลิกทำ YouTube นะขี้เกียจ เนาะจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่า tax นะคะก็จะให้เฉพาะในไลน์ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยแอดก็จะให้ในไลน์แต่ไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่าแอดต้องนอนเวลาพี่ๆเพื่อนส่งข้อความถามหาเนาะนะคะก็ add ไอ ดี ไลน์มาแล้วกันนะคะถ้าใครที่แบบว่า อยากจะได้ตัวเน้นๆเนาะนะคะแอดแอดก็ไม่รู้มันมาตัวไหนนะนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะมาที่ตัวไหนเนาะ ก็นะคะก็ add มาได้นะคะถ้าแอดมีเวลาเดี๋ยวแอดก็จะตอบเองเด้อเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวตั้งกลุ่มใหม่แล้วกันเพราะว่ากลุ่มเก่าแอดลบไปแล้วนะคะ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะแคปหน้าจอไปได้เลยนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยอ่ะลาวกาชาดวันนี้นะคะแอดฟันธงนะคะฟันธงนะคะ มาแน่นอนแอดชอบที่หลักแปดนะคะอ่ะใครชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะก็ขอให้มาและขอให้ปังเฮงๆกันทุกๆท่านเด้อนะคะลาวพัฒนาแล้วก็มาเหมือนกันวันนี้นะคะขอให้เฮงๆปังๆนะคะแอดก็ลงที่สามตัวสามชุดเด่นนะคะสามคู่เด่นไว้ให้แล้วนะคะก็เข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีละกันนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆนะนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันด้วยดีเสมอมานะคะขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านโชคดีค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแนวทางต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ